นะคะ หรือว่าเห็ดผึ้งหวาน ดอกบักใหญ่เลยจ้ะ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ยังดอกบักใหญ่บักใหญ่เลยจ้ะ ดอกบักใหญ่เลยจ้ะตรงนี้ นี่ คันพ้อหมู่ใหญ่ นี่จ้ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่ขาชาแนล โดยแม่นุชสะใภ้ไวกิ้งค่ะ มื้อนี้แม่นุชกะนี่จ้ะ อยู่ในป่า เข้ามาเก็บเห็ด เห็ดมันปู หรือว่าเห็ด Kantarell หรือว่า Chanterelle นี่จ้ะ ใจจริงอยากหาเห็ดผึ้งจ้ะ แม่นุชได้มาหน่อยนึงละล่ะ ได้มาหน่อยนึง ได้เห็ดนี่จ้ะ Kantarell แต่ว่าก็บ่พ้อหมู่ใหญ่ๆ คืออันเพิ่นไปหาจ้ะ กะเดี๋ยวเลาะเบิ่งต่อไปเนาะ ว่าสิพ้อเห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งคืออันหมู่ใหญ่ๆ หรือว่าเห็ดอันมันปูหมู่ใหญ่ๆ คือเพิ่นพ้อบ่เนาะจ้ะ ไปเลาะต่อจ้ะ แถวนี้ก็จะเป็นหม่องเก่าที่แม่นุชเก็บปีที่แล้วจ้ะ มิดซิลีอยู่ เห็ดเบื่อเห็ดหยังก็บ่พ้อ แนมไปแนมไป จำได้บ่ที่ปีที่แล้วที่แม่นุชพามาตรงนี้นะจ๊ะ ที่เฒ่าถิ่มเต็มอยู่ อันไปย้อนเบิ่งคลิปเก่าๆ ของแม่นุชก็ได้จ้ะ แต่ว่ามาปีนี้แหม บ่เห็นมี หรือว่าบ่ทันเกิด นี่จ้ะ มิดอยู่เห็ดผึ้งหวาน แม่นุชเห็นเพิ่นไปเก็บก็คือจั่งพากันได้อยู่ แม่นุชมาเลาะคือมามิดแท้ ว่าสิบ่มาแล้วล่ะ พอดีว่าอากาศดีจ้ะ สามีก็เลยว่า ถ้าเธอบ่ไปมื้อนี้ มื้ออื่นฝนสิตกอีกเป็นอาทิตย์พะนะ แม่นุชก็เลยมา เห็ดบงเห็ดเบื่อก็บ่มีจ้ะ มิดคัก ได้มานี่ เห็ดมันปูหรือว่า Kantarell นิดเดียวเองจ้ะ เดี๋ยวเลาะไปต่ออีกนิดนึงจ้ะ จ้า นี่ หลังจากย่างวนๆ เวียนๆ อยู่ แม่นุชก็พ้อเห็ด Steinsopp นะคะ หรือว่าเห็ดผึ้งหวาน แต่สงสัยสิค่อนๆ ไปทางเฒ่าแล้วเนาะ ดอกใหญ่เลยจ้ะ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ย่างมาเพื่อสิพ้อสองดอกพัดเฒ่าละจ้ะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งกัน สิเป็นจั่งใด แม่นุชจะบอกว่ามาพ้อกันตอนสายไปละจ้ะ เฒ่าแล้ว <laughs> อันนี้ก็เฒ่าแล้ว แม่นุชก็จะบ่เอาเข้าไปดอก อันนี้มือแม่นุชไปถืกค่อยๆ หนึ่งก็หัก เพราะว่าแมงกินจ้ะ เบิ่งดอกใหญ่คัก แต่ว่าเฒ่าแล้ว มือแม่นุชถืกค่อยๆ หนึ่งก็หัก จริงๆ แล้วถ้าแม่นุชบ่เก็บ แม่นุชก็จะบ่เอาเข้าออกมาดอกพุ้น ดอกใหญ่หนึ่งจ้ะ แต่ว่าพ้อกันตอนเฒ่าเนาะ มาพ้อสองดอก เขาสิเกิดเป็นหมู่จั่งซี้ล่ะจ้ะนี่ มือถือค่อยๆ หนึ่งก็หัก เพราะว่าแมงกินเนาะ เดี๋ยวย่างเลาะเบิ่งอีก นี่อยู่ตรงนี้อีกดอกหนึ่ง นี่เฒ่าแล้วคือกันจ้ะ นี่ๆๆ ถ้าเกิดเขาก็สิเกิดอยู่แถวเดียวกัน มาเบิ่งดอกนี่สิได้บ่นี่ ดอกนี่ก็น่าสิเฒ่าแล้วคือกันล่ะนี่แม่นุชว่า <laughs> พุ้นนะจ้ะ เฒ่าแล้วคือกัน ดอกใหญ่หนึ่ง ดอกใหญ่คักพุ้นนะจ้ะ เบิ่งมือแม่นุช <laughs> มาพ้อเห็ดเฒ่ามาซ้าไปอีกละ แฮ่งหายาก เนี่ยจ้ะ คันเกิดเขาก็จะเกิดอยู่หม่องเดียวกันจั่งซี้นี่ นี่ดอกหนึ่งอยู่ตรงนี้ สองดอกอยู่ตรงนั้นจ้ะ จั่งซี้นะ เดี๋ยวเลาะเบิ่งแถวๆ นี้อีก แถวนี้ก็เป็นแถวเก่าที่แม่นุชเคยเลาะหาปีที่แล้วนั่นล่ะจ้ะ นี่จ้า อันนี้แม่นุชก็จะถ่ายให้เบิ่ง ตรงนี้ก็จะเป็นนี่ เป็นต้นบลูเบอร์รี่ป่าจ้ะ บลูเบอร์รี่ป่าจะขึ้นอยู่ใต้ต้นสนแบบนี้ บลูเบอร์รี่ป่าปีนี้ก็บ่ดกจ้ะนี่ หรือว่ามีคนมาเก็บไปแม่นุชก็บ่แน่ใจ แต่แม่นุชคิดว่าบ่ดกดอก เพราะว่าปีที่แล้วมานี่ โอ้ ทั้งนี่จ้ะ ทั้งบลูเบอร์รี่ป่า ทั้งเห็ดเผิ้ง เกิดเต็มอยู่นี่ แม่นุชย่างมาเคิ่งป่าละเห็นอยู่สามดอกจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นป่าสน ป่าสนแล้วก็ต้นบลูเบอร์รี่ เขาจะเกิดอยู่ใต้ต้นสนจ้ะ บลูเบอร์รี่นะคะ ปีที่แล้วนะแม่นุชสะออนนี่ ย่างไปนำจั่งซี้นี่ โอ้ เห็ดเผิ้งเฒ่าเต็มเลยจ้ะ ปีนี้ย่างมาพ้อสามดอกเนาะ เดี๋ยวเลาะไปอีกจ้ะ นี่จ้ะ ในที่สุดแม่นุชย่างมา ย่างมา แม่นุชก็พ้อเห็ดนี่ เห็ดหนังไก่ หรือว่าเห็ด Blek piggsopp จ้ะ นี่ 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 เทื่อแรกที่พ้อนี่ อยู่ตรงนี้จ้ะ นี่ เกิดอยู่ใต้ต้นบลูเบอร์รี่จ้ะ นี่ บลูเบอร์รี่ป่า ครั้งแรกที่พ้อนี่ มาเบิ่งว่าเฒ่าหรือยัง ดอกบักใหญ่บักใหญ่เลยจ้ะ นี่ ปีนี้เห็ดบ่ค่อยเกิดจ้ะ นี่จ้า มาเก็บกันที่นี่ เห็ดหนังไก่ ดอกยังอ่อนๆ อยู่จ้ะ นี่ เห็ดหนังไก่หรือว่า Blek piggsopp นี่เขาจะมีหนามๆ ใต้ดอกจั่งซี้จ้ะ นี่ดอกกำลังยังอ่อนๆ อยู่จ้ะ นี่ มาพ้อหมู่หนึ่งจ้ะ อยู่ตรงนี้ นี่ อ่อนๆ หรือว่าเขาเพิ่งเกิด นี่จ้ะ เกิดเบียดหญ้าอยู่ นี่ดอกยังอ่อนๆ อยู่จ้ะ บ่มีแมงมีหยังกินเลยนี่ ได้พอไปใส่แกงหน่อไม้อยู่ มื้อนี้แม่นุชไปร้านเอเชียมา แล้วก็เข้าป่าหาเห็ดเลย นี่จ้ะ มีแต่ดอกอ่อนๆ อยู่ อันนี้ อันเน่าอยู่นี่ เน่าก็ปาดออก คันเน่าแล้วเขาก็จะมีหนอนจ้ะ แม่นุชก็จะบ่เอาไป ก็พอได้อยู่นี่ ตรงนี้อีก นี่แม่นุชสิให้เบิ่งดอกใหญ่เลยจ้ะตรงนี้ นี่ เฒ่าละก็มี อันนี้เฒ่าละ นี่จ้า แม่นุชมาพ้อเห็ด Kantarell อยู่ตรงนี้หมู่หนึ่ง มีแต่ดอกใหญ่ๆ อยู่จ้ะตรงนี้ นี่ มาพ้ออยู่ตรงนี้ ดอกบักใหญ่บักใหญ่เลยจ้ะพุ้นน่ะ ดอกใหญ่กว่าฝ่ามือแม่นุชอีก แต่แถวนี้น่ะแม่นุชเคยเก็บเห็ดผึ้งหวานจ้ะ ก็เลยมาส่องเบิ่ง มาส่องเบิ่งก็เลยมาพ้อนี่ล่ะ อันนี้ก็บ่เอาดอกอันตรงนี้ แมงกินหลายๆ จะเอาแต่ดอกที่หอยทากบ่กิน นี่จ้ะ มิดคัก แม่นุชได้เห็ดมา ได้เห็ดมันปู ได้เห็ดอัน Blek piggsopp ได้เห็ดหนังไก่มา อย่างละเล็กละน้อยจ้ะ ย่างสิทั่วป่าแล้วบ่มีเห็ดผึ้งหวานเลยแหม นี่จ้า แม่นุชสิถ่ายให้เบิ่งว่ามาพ้อเห็ด Kantarell ตรงนี้หมู่ใหญ่เลยจ้ะ นี่ นี่ เต็มเลยจ้ะ แต่ว่านี่อยู่ใต้ใบสนจ้ะ นี่ ตรงเนี้ยหมู่ใหญ่เลยจ้ะ แต่ว่า นี่ นี่ นี่จ้ะ แต่ว่าอยู่ใต้ใบสน โอ้ย แม่นุชเหยียบแล้วก็มีแหม เนี่ยจ้ะ เต็มเลยตรงนี้ นี่ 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 แม่นุชย่างเหยียบแล้วก็มีมั้งนี่ บักหลายเลยจ้ะหม่องนี้ แต่ว่านี่ นี่ นี่ เกิดอยู่ใต้ใบสนจังซี่แหม เนี่ยจ้ะ นี่ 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 มาเก็บกันบัดนี้ นี่จ้ะ แม่นุชสิให้เบิ่งว่าตรงนี้ บักหลายเลยจ้ะ แต่ว่าอยู่ใต้ใบสน อยู่ใต้ใบอันนี้จ้ะ นี่ เปิดขึ้นมานี่เห็ดทั้งนั้นเลยจ้ะ นี่ เห็ด Kantarell ทั้งนั้นเลย บักหลายเลยตรงนี้ มาพ้อหมู่ใหญ่เลยจ้ะ แต่ว่าต้องเปิดใบสนใบหญ้าหาจ้ะ นี่ ดอกบักใหญ่บักใหญ่ เนี่ยจ้ะ เห็นเปิดขึ้นมาจั่งซี้ มีแต่เห็ดทั้งนั้น นี่ โอ้ย พุ้นน่ะ เนี่ยจ้ะ มีแต่ดอกงามๆ บ่มีแมงมีหยังกิน มันเข้าไปยากคือ เนี่ยจ้ะ มีแต่ดอกบักใหญ่แหม นี่ เห็ดมันปูทั้งนั้นเลยจ้ะ นี่ก็มีตรงนี้ เนี่ย มันต้องเปิดใบสนออกจ้ะ นี่ มาพ้อหมู่ใหญ่เลยตรงนี้ มีแต่ดอกใหญ่ๆ เกิดอยู่ใต้ใบสน เปิดใบสนออก เนี่ยจ้ะ มีแต่ดอกงามๆ กำลังอ่อนๆ นี่ แล้วก็อยู่ตรงนี้อีกนี่ ใต้ตรงนี้จ้ะ นี่มีแต่ดอกใหญ่ๆ วางนี่แหม นี่ นี่ ใบนี่บังจ้ะ ใบสน ใบสนแหลมๆ ตรงนี้บัง เนี่ย มีแต่ดอกใหญ่ๆ นี่หม่องนี่ สามดอก นี่ก็มี น่ะ แม่นุชเปิดใบสนออก มีแต่ดอกใหญ่ๆ นะจ๊ะ นี่ ให้เบิ่ง วางนี่ นี่จ้ะ มีแต่ดอกงามๆ นี่ อยู่หม่องนี่ ยังบ่ทันเบิดเด้ อยู่ทางฝั่งข้างๆ ตรงนี้ก็มีอีกจ้ะ เดี๋ยวไปเก็บกัน เปิดใบไม้ เคลียร์ใบไม้ออก เห็ดเต็มเลย เก็บแป๊บเดียวได้หลายเติบ คันพ้อหมู่ใหญ่ นี่จ้ะ ตรงนี้หมู่ใหญ่เลยจ้ะ แม่นุชมาพ้อ คันพ้อหมู่ใหญ่แบบนี้ก็เก็บม่วนอยู่จ้ะ พ้อหมู่บักใหญ่ แต่ว่านี่ต้องอยู่ในใบไม้ใบหยังจั่งซี้แหมจ้ะ เห็นบ่ บ่เห็น <laughs> แม่นุชตั้งกล้อง ตั้งกล้องยาก มาเก็บผู้เดียว นี่จ้ะ แล้วก็นี่แถวนี่ จะอยู่ใต้ใบไม้จั่งซี้ ดอกแบบจุ่มๆ ทั้งนั้น นี่จ้ะ นี่ จั่งซี้ ฮังมดก็มี นี่มีแต่ดอกงามๆ วางนี่ นี่ ถ้าเก็บแบบนี้ก็พอเก็บอยู่จ้ะ ม่วน ถึงบ่ได้อันเห็ดเผิ้งหวานก็ม่วนอยู่ พ้อเห็ดมันปู นี่หมู่บักใหญ่เลยตรงนี้ นี่อ่ะ มีแต่ดอกใหญ่ๆ แม่นุชเปิดอัน ก่อนนี่แม่นุชเปิดหญ้า แม่นุชพ้อบักหลายเลยจ้ะ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนี่ยจ้ะ จะอยู่จั่งซี้ นี่ มีแต่ดอกแบบงามๆ บ่มีทาก บ่มีหยังกิน อันดอกนี้เฒ่าซ้ำ เนี่ย เปิดไป อยู่ใต้มอด ใต้อันนี้จั่งซี้จ้ะ หลายเลย ได้อยู่วางนี่บักหลายเลยบัดนี้ นี่เบิดแล้ว ได้หลายเติบนี่ แม่นุชสิให้เบิ่ง เนี่ยจ้ะ เก็บอยู่วางนี่ แล้วก็พ้อเห็ดหนังไก่มา ได้หลายเติบเลย ไปจ้ะ เลาะอีก แม่นุชย่างมาตรงนี้พ้อเห็ดผึ้งหวานอีกแล้วจ้ะ นี่ดอกหนึ่ง ดอกนี้เบิ่งทรงยังตูมอยู่ แต่ว่าคือมาแมงกินหลายแท้ ขากวงๆ จ้ะ แม่นุชบ่เอาดอก ตูมก็จริงแต่ว่าขากวง เบิ่งแม่นุชสิให้เบิ่งความใหญ่ ย่างมาจนทั่วป่าพ้อเห็ดผึ้งหวานอยู่สี่ดอก แต่แม่นุชว่าอาจจะยังบ่ทันเกิดเนาะ เดี๋ยวแวะเข้ามาอีกอาทิตย์หน้าบ่หรือจั่งใด แต่สามีจะไปเฮ็ดงานละ นี่พ้อสามดอกเฒ่า ดอกนี้อันบ่เฒ่าแต่ก็แมงกินขากวงหนอนเจาะ แม่นุชก็จะบ่เอา ปล่อยเขาไว้ตรงนี้ล่ะจ้ะ นี่แม่นุชอันที่พ้อหมู่หนึ่งที่เก็บเห็ดมันปูเห็ด Kantarell น่ะจ้ะ ได้บักหลายเลย เห็ดผึ้งหวานเนี่ยจ้ะ คันเกิดอยู่จั่งซี้เขาก็จะเต็ม คันปีใดเกิดหลาย บางปีก็บ่มี ปีที่แล้วนะ โอ้ แม่นุชสะออน หลายคักหลายแน่ แต่ปีนี้บ่มีจ้ะ บ่ทันเกิดหรือบ่เกิดหรือจั่งใด นี่ปกติคันย่างไปล่ะ แนมนี่คันมีนี่เต็มเลยจ้ะ นี่ จ้า มื้อนี้แม่นุชพามาเลาะป่าหาเห็ดจ้ะ พ้อเห็ดผึ้งหวานสี่ดอกกะเฒ่าเบิด แล้วก็ได้เห็ดมันปูกับเห็ดอันหนังไก่มาจ้ะ จักเพิ่นไปเก็บทางใดเห็ดผึ้งนะ แม่นุชเลาะจนว่าก็บ่พ้อ กะอยากได้เห็ดผึ้งหวาน อยากกินแกงเห็ดผึ้งหวาน พ้อสี่ดอกกะพากันเน่าเบิด จักเพิ่นพากันไปเก็บไสจ้ะ แม่นุชอยู่ฝั่ง Bergen แม่นุชข้ามมาเก็บฝั่ง Askøy นะคะ เก็บเห็ดเข้าป่าเห็ดกะแต่งหน้า พะสิว่าเนาะ มื้อเช้านี้พอดีว่าลูกสาวไปโรงเรียนมื้อแรก ก็เลยไปส่งเพิ่นโรงเรียน แล้วก็ไปซื้อตะแกรงตักปลา ไปร้านเอเชียเนาะจ้ะ กลับไปบ้านก็สิไปเฮ็ดคลิปอันรีวิวของจากร้านเอเชียต่อจ้ะ แม่นุชก็เลยบ่ได้ลบหน้าเนาะ ย้านเพิ่นว่า เอ้า เธอเข้าป่าหน้าคือแน่นแท้ คือแต่งหน้า พะสิว่าเนาะจ้ะ ก็เฮ็ดกิจกรรม เฮ็ดนู่นเฮ็ดนี่ เว้าไปนำ แนมเห็ดไปนำ เฮ็ดหลายแนวเนาะจ้ะ ก็เลยว่า เออ แต่งหน้าแล้วก็เอาให้คุ้มเทื่อเดียวโลดว่าซั่น <laughs> ป่ะจ้า แม่นุชสิออกจากป่าล่ะ สามีไปรับลูกสาวมาแต่โรงเรียนล่ะ ออกจากป่ากันเฮา บัดนี้แม่นุชก็ฝากไว้นะคะ สำหรับช่องคุณแม่ขาชาแนลนะคะ แวะมาแล้วก็ถิ่มคอมเมนต์ไว้จ้ะ คือเก่านั่นล่ะเนาะ ก่อนจากไปนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ค่ะ มื้อนี้แม่นุชก็ล่ำลาไปพร้อมกับนี่ ตะกร้าเห็ดแบบนี้ล่ะเนาะ วิถีอีสาน วิถีบ้านๆ จ้ะ บ๊ายบายค่ะ บาย